เรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะครับได้เริ่มขึ้นณที่ตลาดท่าเรือแห่งหนึ่ง ซึ่งเจสซี่เนี่ยกำลังโมโหอย่างหนักเพราะว่าได้มีไอ้พวกพ่อค้าที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าบังอาจจับปลาและเข้ามาขายในถิ่นของเธอยังทำให้เจสซี่เนี่ยอารมณ์บ่จอยแบบสุดๆ เธอและแก๊งที่นำโดยไอ้เจ้าโจต่างพากันยกพวกมาลุมตืบไอ้พวกพ่อค้าหัวหมอจนมันเนี่ยเผลอปริปากพูดถึงสิ่งที่จับมาได้ในท้องทะเล ซึ่งมันก็คือปลาดุกที่มีรูปร่างแปลกประหลาดไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน น่าจะเป็นปลาดุกสายพันธุ์ใหม่นะครับอาจารย์ตัวขนาดนี้นี่มันดุกไคจูและกระมัง เจ๊แกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ถ้าติดต่อหากรมสายพันธุ์สัตว์น้ำก็กลัวจะโดนจับ เพราะเธอและแก๊งก็แอบทำเรื่องผิดกฎหมายมากมาย ก็เลยตกลงกันไปว่าจะฆ่ามันทิ้งกันแล้วกัน เธอหยิบเอาเครื่องช็อตปลามาแทงจบุกไปที่ร่างของมันจนมันชักเดวๆจะปะโทไอ้ปลาตัวนี้มันไม่ธรรมดา เพราะว่ามันสามารถรอดชีวิตจากการช็อตไฟฟ้าแรงสูงอันนี้ได้ โอ้ยดุกใหญ่ไคจูอาละวาดมันพุ่งเข้าจู่โจมเหล่าแก๊งของเจซี่จนหัวทิ่มและดูเหมือนว่าตัวของมันเนี่ยจะแค้นเจ๊เป็นอย่างมาก พี่แกก็ไล่เขมือบแต่เธอจนไม่ได้ระวังหลังไอ้เจ้าโจและพรรคพวกก็ใช้ไม้ช็อตไฟฟ้าลุ่มกระหน่ำช็อตไปที่หางของมันจนสลบเหมือดเฮ้อรอบแรกสงสัยไฟไม่พอ รอบสองต้องเพิ่มกำลังช็อตแบบหน้าสั่นไฟแรงเฟ้อโคตรดุดุกดุกดุกพอถึงรุ่งเช้าเจซี่ก็จัดการลากตัวไอ้เจ้าดุกไคจูเนี่ยไปให้กับเสี่ยจาง ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างบนเกาะแห่งนี้ โดยเจ้าตัวก็มีท่าทีที่จะสนใจเจ้าดุกไคจูตัวนี้มาก เพราะว่ามันจะทำกำไรให้กับเสี่ยจางเป็นจำนวนหลาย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 ล้าน <laughs> ไม่รู้มาจากเกาะกะโหลกหรือเปล่า โดยในตอนนั้นแก๊งตัวเอกของเรื่องอย่างเหล่านักศึกษาที่ได้เดินทางมาฝึกงานณที่โรงแรม6ดาวของเสี่ยจางที่มีไอ้เจ้าหัวหน้าแก๊งโจเนี่ยคอยคุมอยู่ เขาก็ได้กล่าวตักเตือนไอ้พวกเด็กวัยรุ่นมาใหม่เนี่ยว่าอย่าไปล้ำเส้นหรือเจือกเรื่องไม่เข้าเรื่องไม่อย่างนั้นฉันจะไล่พวกแกทุกคนออก พวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็งงๆกันอยู่เพราะไม่รู้ว่าทำไมโรงแรมแห่งนี้มันเถื่อนจัง แต่ว่าก็หาที่ฝึกงานที่ไหนไม่ได้แล้วเลยตกลงกันว่าจะทำที่นี่แหละ ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำงานที่โรงแรมแห่งนี้แบบปกติจนกระทั่งวันหนึ่งเจ้าอ้วนได้หายไปในเวลาทำงานทำให้สาวสวยหรือนางเอกของเราที่มีชื่อว่าแนนซี่กับเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งได้ออกตามหา ก็พบว่าไอ้อ้วนเนี่ยได้แอบมาซ่อนอยู่ในอาคารที่กำลังก่อสร้าง และไปพบกับเรื่องที่ไม่ควรพบจนทำให้ไอ้เจ้าหัวหน้าโจไปพบเขาเลยบอกกับเธอว่าหลงทางแล้วอิโนจึงทำให้แนนซี่เนี่ยต้องรีบแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆและพากันเผ่นแนบออกไป ซึ่งแท้จริงแล้วที่นี่เนี่ยมันคือสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์แบบผิดกฎหมาย โดยที่มีไอ้เจ้าเสียจางเป็นเจ้าของอีกแหละ ซึ่งเขาก็ได้นำเอาสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่คล้ายกับปลาไหล มีฟันอยู่ใต้ท้อง ไปงาบลูกค้าเพื่อดูพิษสงของมัน โดยมีความเชื่อว่ายิ่งสัตว์พวกนี้ดุร้ายมากแค่ไหน มันก็ยิ่งทำให้เพิ่มพลังแก่กล้าแก่ผู้ที่กินมันได้เท่านั้น ซึ่งในระหว่างการทดลองก็ได้มีปลาไหลตัวหนึ่งเล็ดลอดออกไปกัดไข่ไอ้เจ้านักศึกษาฝึกงาน จนบันเดตต้องจับมาให้เพื่อนๆมานั่งส่องดูว่าดูดิมันคือไหลพันธุ์อะไร แต่ก็ไม่มีใครเคยพบเห็นมันเลยนะครับแนนซี่เนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่าเจ้าคนดูแลโรงแรมเนี่ยมีอาการแปลกๆ ตั้งแต่พวกเรามาสมัครฝึกงานละฉันว่าที่ส่วนก่อสร้างของโรงแรมจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่แน่ๆว่าแล้วเธอก็พาพวกแอบย่องเข้าไปในที่ส่วนนั้นได้ไปพบเข้ากับแทงที่เก็บสัตว์น้ำอย่างไอ้เจ้าปลาไหลประหลาดที่มีฟันเขมือบอยู่ใต้ท้อง พวกเขาทั้งหมดเนี่ยเลยพากันใช้มือถือถ่ายสิ่งที่พบเห็นไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะได้เอาไปฟ้องลุงตู่ให้มาดำเนินการจัดการกับพวกมันพอถึงรุ่งเช้าพวกเขาก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจจนเลยเธอทำให้ถูกตรวจสอบขึ้นพร้อมกับหลักฐานมัดตัวไอ้เจ้าโจที่ออกมารับหน้าก็ได้แต่บอกกับคุณตำรวจว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับที่โรงแรมแห่งนี้ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอกแต่ตำรวจเชื่อนี่ก็ควายแล้วล่ะเขาก็ต้องขออาสาเข้าไปตรวจสอบตามหน้าที่โดยไม่รู้ว่าในตอนนั้นลูกน้องของไอ้เจ้าโจเนี่ยได้พากันขนย้ายตามคำสั่งว่าให้เอาพวกปลาพวกนี้ไปทิ้งที่ไหนก็ได้ไอ้พวกนี้ก็ดันโง่สมกับเป็นลูกน้องเอาพวกปลาไหลประหลาดไปเทใส่แท้งน้ำซึ่งมันก็ไหลลงสู่ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือห้องคลีไอ้เจ้าคุณตำรวจที่เข้ามาตรวจเนี่ยก็หาไม่เจอแล้วเลยครับไม่เงยเจอเกียนจัดพวกนี้แหละฉันถึงเกลียดอินเทอร์เน็ตนะเมื่อคุณตำรวจจากไปพวกนักศึกษาและแนนซี่เนี่ยก็กระตกโวกเวกโวยวายกันใหญ่พวกคุณตำรวจเนี่ยไม่เจออะไรเลยและพากันกลับบ้านมือเปล่าแนนซี่จึงคิดหาวิธีที่จะเปิดโปงเรื่องชั่วพวกนี้ด้วยตัวเธอเองเธอกับเพื่อนๆได้หยิบเอาโทรโข่งป่าวประกาศบอกแขกคนอื่นๆว่าให้หยุดกินสิ่งที่พวกคุณกำลังยัดเข้าปากซะเพราะนั่นมันคือเนื้อของสัตว์ประหลาดมันอาจจะมีพิษก็ได้พร้อมกับโชว์หลักฐานให้กับพวกเขาดูสร้างความวุ่นวายไปทั่วโรงแรมทันใดนั้นเจ้าของโรงแรมอย่างเสี่ยจางเนี่ยก็เข้ามาได้บอกว่าต้องขออภัยกับเด็กฝึกงานของผมที่เสียสติไปแล้วเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดที่ถูกนำมาใส่ร้ายให้กับโรงแรม6ดาวของเราอับอายจนเหลือ3ดาวครึ่งเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบพอเขาพูดจบก็สั่งให้เจ้าโจรและลูกน้องของมันลากตัวกลุ่มนักศึกษาฝึกงานเนี่ยไปจัดการซะโดยไม่รู้ว่าในตอนนั้นก็ได้มีไอ้เจ้าอ้วนคอยแอบติดตามไปอย่างเงียบๆเพราะเห็นว่าพวกเพื่อนๆกำลังจะซวยพี่แกก็รีบไปฟ้องเพื่อนสุดแกร่งที่น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องอย่างเจ้าเทียนหมิงให้รีบไปช่วยเหลือทุกคนเร็วทางด้านเสี่ยจางเองก็รู้สึกว่าทำไมวันนี้กูเจอเรื่องราวโคตรหนักเลยวะเขาก็ได้รับการปลอบใจจากสาวอย่างเจสซี่ที่อาบน้ำรอเขาอยู่เธอก็ชวนให้เขามาจิบไวน์และอาบน้ำด้วยกันเถอะแต่แล้วไอ้เจ้าปลาไหลเนี่ยก็โผล่พรวดมาจากท่อส่งน้ำและไหลเข้าไปในติมิจนทำให้เลือดในแดงฉานไม่ต่างอะไรจากผู้อาศัยในโรงแรมคนอื่นๆที่ถูกเจ้าปลาไหลโผล่ขึ้นมางาบหน้าตายกันเป็นว่าเล่นเสี่ยหวังจึงรีบหยิบโทรศัพท์บอกไอ้เจ้าโจให้ปิดโรงแรมนี้และรีบขึ้นมาหาเขาเพื่อจัดการกับศพเมื่อเจ้าโจมาถึงก็ถามถึงเจสซี่ทันทีซึ่งเธอเนี่ยก็นอนกลายเป็นซากอยู่ที่ห้องอาบน้ำสร้างความโกรธแค้นให้กับไอ้เจ้าโจเป็นอย่างมากเพราะเขานี่แอบรักเจ๊มาตั้งนานแล้วทำไมแกถึงไม่ช่วยเธอเขาหยิบเอาแจกันฟาดหน้าเสี่ยหวังพร้อมกับกระหน่ำทุบตีไปที่ศีรษะของเขาหลายๆทีจนท้ายที่สุดก็ขาดใจตายสร้างความสะใจให้กับไอ้เจ้าโจเป็นอย่างมาก ไม่รู้จะเศร้าหรือสะใจตัวของเขาก็โทษว่าเรื่องราวทั้งหมดมาจากไอ้พวกนักศึกษาอย่างอีแนนซี่ที่อุตส่าห์เตือนแล้วตั้งแต่ตอนแรกว่าอย่ามายุ่มย่ามกับเรื่องนี้เขาทรมานพวกเพื่อนๆของแนนซี่จนเสียงร้องเนี่ยและงมไปหมดทำให้เทียนหมิงและเจ้าอ้วนที่แอบสะกดรอยตามมา ได้มาเจอเข้าพร้อมกันนั้นก็ได้ต่อสู้กับไอ้เจ้าโจจนทำให้เขากับเจ้าอัวเดียเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดขนาดนี้สองคนลุมแล้วไอ้หมอดีเนี่ยก็ยังมีแรงพอที่จะจัดการพวกเขาได้แม่สมก็เป็นตัวโกงจริงๆทางฝั่งพวกเพื่อนๆของเขาที่อยู่ด้านล่างก็สามัคคีกันเข้าลุมตืบไอ้ลุงน้องของไอ้เจ้าโจจนสามารถพากันเอาตัวรอดมาได้ส่วนเทนหมิงก็เกือบจะเสียท่าให้เจ้าโจแต่ไม่ใช่ว่าไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยได้ใช้พลังตัวโตกระแทกร่างของไอ้เจ้าโจจนหล่นไปในบ่อปลาไหลทำให้เขาโดนกัดตูดพี่แกก็เค้นมากสั่งให้ลูกน้องออกไปไล่พวกนี้แต่ก็นั้นไปเจอเขากับไอ้เจ้าปลาดุกไคจูซึ่งน่าจะเป็นแม่ของพวกปลาไหลประหลาดแสดงว่าลูกพี่ใหญ่เนี่ยเลี้ยงไอ้เจ้านี่ไว้เพื่อเอาลูกของมันมาขายให้กับไอ้พวกชอบเปิดพิสดารนั่นเองแต่พอไอ้เจ้าโจมันคิดได้มันก็ถูกกระซวบในทันทีลูกน้องของมันก็ไม่รอช้าเลยครับเพ่นสิวะจนพวกนักศึกษาที่หนีมาก่อนเนี่ยก็ถึงงงหนีเลยวะเพื่อนคนหนึ่งก็เลยลงไปตรวจดูแต่เขาก็พบกับปลาดุกยักษ์ยังไม่ทันบอกว่าปลาดุกพี่แกเนี่ยก็โดนสวบซะแล้วเลยทำให้พวกเพื่อนต้องจำอ้าวตามไปพวกลูกน้องของเจ้าโจไปซึ่งเจ้าดุกยักษ์ไคจูเนี่ยก็เหลือแต่ละลุบบุ๊บบุ๊บอพรึดอพรึดจนไล่เขมือบลูกน้องของเจ้าโจได้เกือบหมดในระหว่างนั้นแนนซี่และคนอื่นๆก็ได้พากันวิ่งหนีไปแอบอยู่ในห้องของโรงแรมได้ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีถ้าออกไปแล้วก็ได้กลายเป็นเหยื่อของปลาดึกแน่ปลาดึกดุกก็ดุกสิวะเราจะหาวิธีจัดการกับมันโดยการล่อมันไปในที่โล่งๆแต่ในตอนนั้นพวกเราจะออกทางหน้าต่างซึ่งเทียนบิงก็อาสาออกไปข้างนอกเพื่อเอาสายยางดับเพลิงมาทำเป็นที่มัดโรยตัวแต่เขากับเพื่อนอีกคนดันทำให้เกิดเสียงดังจึงทำให้แนนซี่เนี่ยต้องออกไปล่อไอ้เจ้าปลาดุกเพื่อให้มันออกมาทางอื่นทำไมอย่างนั้นแล้วแผนของพวกเขาทั้งหมดคงจะพังแต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่ทันครับเพราะไอ้เจ้าปลาดุกเนี่ยมันเร็วมากมันโผล่มาแล้วก็ง่าเพื่อนของเทียนหมิงจึงทำให้ในตอนนี้เขากับแนนซี่เนี่ยไม่มีทางเลือกอะไรนอกจากต้องรีบเผ่นออกไปข้างนอกพร้อมๆกับคนที่เหลืออยู่ปฏิบัติการโรยตัวจากชั้น3ก็เริ่มขึ้นจนแทบจะเรียกได้ว่าเฉียดฉิวเกือบตายเลยส่วนเจ้าปลาดุกที่ไล่ตามมาเนี่ยมันก็ยังไม่ยอมแพ้ครับไม่รู้พี่แกแค้นอะไรนักหนาพี่แกจะกินนักศึกษาให้ได้ เกิดมายังไม่เคยลิ้มลองขอสนองความอยากด้วยการงาบสาวๆสักทีเถอะซึ่งมันก็ทำได้ผลเพราะในคืนนั้นแทนที่ไอ้พวกนักศึกษาหน้าโง่มันจะรีบหาวิธีออกจากโรงแรมแห่งนี้เพราะยังมีเวลาอีกเยอะพวกเขากลับเลือกที่จะหาวิธีจัดการกับมันโดยการหยิบเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าที่นางเจสซี่เนี่ยมันขนมาไว้ณที่โรงแรมส่วนก่อสร้างพวกเขาเลยคิดที่จะออกล่ามันแต่กลับถูกไอ้เจ้าปลาดุกยักษ์ไล่สวบไปทีละคนนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าบทหนังมันพาตัวละครโง่จนสุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงแค่3หน่อนั่นก็คือตัวหลักของเรานั่นเองพระเอกของเราเจ้าเทียนหมิงนางเอกอย่างแนนซี่และเจ้าอ้วนที่ดูเด๋อด่าไม่รู้รอดมาได้ไงพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ช่วยเหลือกันในการล่อไอ้เจ้าดุกยักษ์ออกไปยังสระน้ำเก่าที่พวกเขาได้วางกับดักไว้โดยการต่อตรงชาร์จไฟเข้ากับระบบของโรงแรมเพื่อเพิ่มพลังให้กับไม้ช็อตให้รุนแรงขึ้นแต่ทว่าบางอย่างก็ไม่เป็นไปตามแผนครับเมื่อไม้ช็อตนั้นเกิดขัดข้องก็ทำให้นางเอกของเราอย่างแนนซี่เนี่ยโดนไอ้เจ้าปลาไหลอาดจนตัวลอยไอ้เจ้าอ้วนก็เป็นห่วงสาวพยายามไปทำเทพเพื่อช่วยเหลือเธอก็โดนซวบไปอีกรายเหตุการณ์นั้นทำให้เทียนหมิงต้องเอานิ้วไปจิ้มในรูสายไฟจนเกิดระเบิดตุ้ม นี่มันเป็นเรื่องบ้าที่สุดตั้งแต่เคยดูมาเพราะเขายอมโดนไฟดูดเพื่อให้ไฟเนี่ยมันใช้งานได้ทันใดนั้นเองทั้งพระเอกและนางเอกก็จัดการใช้ไม้ช็อตจิ้มพุงของไอ้เจ้าปลาดุกจนมันหัวเราะกากากสำลอกเอาร่างของไอ้เจ้าอ้วนออกมาและแค่นั้นยังไม่พอพวกเขาก็เพิ่มกำลังไฟอีกจนทำให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมีกำลังมากพอที่จะระเบิดแผงวงจรและไฟฟ้าแถวนั้นจนดับพลึบส่วนร่างของไอ้เจ้าปลาดุกน่ะเหรอเรียกได้ว่าไม่เกรียมเป็นดุกปิ้งไปเลยส่วนพระเอกกับนางเอกของเราก็โดนแรงเฮือกสุดท้ายของมันสะบัดเขาให้เรียกได้ว่าจะตายอยู่แล้วก็ยังไม่ยอมทิ้งลายปลาดุกดื้อในเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เห็นร่างของมันนอนแน่นิ่งและทั้ง3คนก็ออกจากที่แห่งนี้อย่างมีความสุขจบสักทีขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบก็ขอคนละ1ไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
One, two, three.